ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันช่วงบ่ายนะครับ วางแผนเทรดทองคำเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมมาตอนบ่ายเพื่ออัปเดตแผนเพิ่มเติมนะครับ จากเมื่อเช้านี้เนาะเมื่อตอนเช้าเนี่ยเขาได้เกิด confirm นะครับที่ trend line ที่ผมได้ตีไว้เมื่อเช้าเห็นไหม trend line ชุดนี้เนาะกราฟเนี่ยเขาย่อลงมาแล้วเกิดprice action นะครับ confirm ที่แนวรับนะฮะเกิด PA confirm เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นไปถึง1930 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ได้ย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับติดแนวรับ trend line ไม่สามารถผ่านลงมาได้นะครับผมบอกไปแล้วถ้าเกิดว่าผ่านลงมาเนี่ยเราก็มองโซนด้านล่างเนาะอยู่ที่ประมาณ โซนนี้เริ่มจากประมาณ1,912นะครับ1912เนาะ ถ้าเกิดว่าเขา break trend line ลงมาได้นะครับ follow sell ลงมา เบื้องต้นเนี่ยระยะเนี้ยน่าจะโอเค ตามนี้เนาะ ตามเนี้ย700กว่าจุดนะครับ ช่วงราคา 1917 นะฮะ อันนี้คือแผนเมื่อเช้าเนาะ เราจะได้ออเดอร์ buy แล้วผมก็ได้มีการอัปเดตโซนเพิ่มเติมด้านบนนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นกราฟของ กราฟของอีก กราฟของนี้เนาะ กราฟนี้นะฮะผมได้อัปเดตโซนนี้ไปนะครับ แต่ว่ากราฟราคาเนี่ยก็ขึ้นไปไม่ถึงนะ ผมส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ นะครับ ผมลบอันนี้ออก ผมส่งเข้ากลุ่มไลน์นะครับ เป็น setup นี้กราฟราคาเนี่ยเขาขึ้นมาไม่ถึงนะ ผมกะว่าเขาจะขึ้นมาเกี่ยว supply ก่อนแล้วค่อยลงนะฮะกะว่าขึ้นมาเกี่ยว supply แล้วก็ลงแบบนี้นะฮะอันนี้คือ ความคาดหวังผมนะฮะแต่ผมก็บอกไว้ว่าถ้าเขาลงมา 24นะเรารีบปิดนะครับ เพราะว่าแนวรับ 24 มันค่อนข้างแข็งนะครับ ประกอบกับมันอยู่โซน trend line ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น แนวรับโซนนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม กราฟราคาเนี่ยเขาจะมาเด้งโซนนี้ตลอด ผมก็เลยให้โซนนี้มันเป็นโซนแข็งแล้วเกิด confirm ขึ้นนะครับ เห็นไหม เกิด confirm ย่อ buy นะครับผมก็เก็บสั้นไปนะตรงนี้เก็บสั้น sell แล้วก็เก็บสั้น buy ไปนะครับ เมื่อเช้าก็ได้จุดด้านล่างไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางแผน ตอนเย็นนี้นะครับตอนเย็นนี้นะครับ โซนที่ผมเฝ้าระวังนะครับ มีอยู่ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟเขาขึ้นไปนะฮะ ถ้ากราฟเขาขึ้นไปทะลุนะ เข้ามาในโซนแรกเนี่ย โซนราคา 1930 นะครับ ถึง 1933 นะ ไปตีโซนตามแบบนี้เลยนะครับ ไปตีโซนตามไว้ ถ้าเกิดว่าเข้ามาในโซนแล้วมี confirm เกิดขึ้นนะครับ มี confirm เกิดขึ้นในโซนนี้ให้เรา sell มานะครับ เป้าหมายแนวรับ เป้าหมายแนวรับด้านล่างนะครับ ตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา sell โซนนี้แล้วแพ้เขาทะลุขึ้นไปด้านบน นะครับเขาทะลุขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ให้เราดู confirm นะครับ ย้ายไปดู confirm ด้านบนนะฮะเราอาจจะ sell แพ้มา เรา ขึ้นไปดูโซนด้านบนต่อนะครับ เพื่อที่จะ sell ลงมาแบบนี้นะฮะ อันนี้คือแผน sell เนาะถ้าเกิดว่าเข้าในโซนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาทะลุไปเลยเนี่ย ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ตัวใครตัวมัน แต่โซนเนี่ยผมรอไว้คือ2โซนนะครับ โซนตบ sell นะครับ สำหรับแผน buy นะครับ แผน buy เนาะ ผมก็จะมีโซนรออยู่นะครับ ก็จะเป็นโซนนี้นะ1โซนนะครับ โซนนี้1โซนแล้วก็โซนนี้นะครับ1โซน ประมาณนี้2โซนนะครับ ถ้ากราฟเขาไหลลงมาก่อนนะครับเขาไหลลงมาก่อนเนี่ยเข้ามาโซนเราดูสัญญาณ confirm นะครับกรณีเส้นนี้ออกก่อน ถ้าเขาไหลลงมา ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาในโซน รอ confirm นะครับ รอ confirm เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปนะครับ เป้าหมายก็ประมาณนี้แหละโซนเดิมนะครับ1930เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาทะลุนะครับ ไปรอโซนล่างนะฮะ ไปรอโซนด้านล่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ confirm นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนตอนช่วงตลาดอเมริกานะครับ ถ้าเกิดว่าผมว่างเนี่ยผมอาจจะมาอัปเดตโซนให้ตอนบ่ายแบบนี้เรื่อยๆเนาะแต่ผมไม่รับปากนะว่าผมจะมาอัปเดตได้ทุกวันไหมนะครับ แต่วันนี้ผมมีเวลานะครับ พอมีเวลาก็เลยเข้ามาอัปเดตให้หน่อยนะว่ามีโซนตรงไหนบ้างนะครับ ที่เราควรเฝ้ารอตอนตลาดอเมริกาเปิดนะครับ ตอนเย็นเนาะตอนตั้งแต่แบบเริ่ม1 ทุ่มไปแหละ จะวิ่งแรงๆก็ช่วง2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งนะครับกราฟจะเริ่มวิ่งแรงแล้วเพราะฉะนั้นเราดูโซนให้ดีนะครับ แล้วดู confirm ให้ดีเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติม หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ โอเพนแชท เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ